การเดินผิดวิธีอาจจะทำให้คุณกล้ามไม่ขึ้นก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงความลับบางอย่างครับ เกี่ยวเรื่องของ posture ของเราหรือว่าเรื่องของสรีระของเราครับ เกี่ยวเรื่องของการเดินนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่การเดินเท่านั้นนะครับ แต่มันรวมไปถึงการนั่งและการยืนของเราครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเดินในท่าทางที่ผิดเพี้ยน การนั่งในท่าทางที่แปลกๆ หรือว่าการยืนในท่าทางที่ไม่เหมาะสมครับผม อาจจะส่งผลทำให้คุณไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อในหลาย ๆ ชิ้นที่คุณอยากจะสร้างขึ้นได้ครับ ซึ่งข้อมูลหลักๆ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลกันดีกว่าครับผมไปดูกัน โดยเรื่องที่ผมพูดทั้งหมดนี้ครับผมมีงานวิจัยรองรับนะครับ เป็นงานวิจัยของดรเคนโดแล้วก็คณะของเขาครับ ซึ่งงานวิจัยนี้ถูกตีพิมพ์เมื่อปี 2005 ครับ พูดถึงเรื่องของ testing and function with posture and pain นะครับผม ซึ่งในงานวิจัยครับผมบอกว่าความผิดปกติของ postural pattern ก็คือเป็น pattern ของการยืนของเรา หรือว่าเป็น pattern ของสรีระของร่างกายของเราครับผม ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อบางมัดทำงานน้อยลง และทำให้บางมัดทำงานแบบชดเชย ส่งผลให้กล้ามเนื้อนะครับผมทำงานได้ไม่เต็มที่และส่งผลทำให้เรามีอาการบาดเจ็บนั่นเองครับ ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ คนประสบปัญหานี้อยู่ครับ คือเวลาที่เราเล่นกล้ามเนื้อในหลาย ๆ ชิ้นครับ เราไม่สามารถที่จะสัมผัสถึงแรงต้านบนตัวของกล้ามเนื้อของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของกล้ามเนื้ออก หรือว่าตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลังนะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวของกล้ามเนื้อก้น เราก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสถึงแรงต้านณขณะที่เราฝึกได้ครับ ยกตัวอย่างตัวแรกนะครับผมที่เราเจอบ่อยที่สุดนะครับคือตัวของกล้ามเนื้ออกที่อกมันไม่ยอมพัฒนา อกไม่ยอมโตถึงแม้ว่าเราจะเล่นแบบหนักแล้ว control เป็นอย่างดีแล้ว ควบคุมทุก ๆ อย่างอย่างดีแล้ว กินอาหารก็ถึงนอนก็มากเพียงพอไปเช็คระดับฮอร์โมนกับหมอมา ระดับฮอร์โมนก็เป็นปกตินะครับซ้ำร้ายนะผมการเติบโตของกล้ามเนื้อครับกลับมีความผิดปกติครับผมคือไหล่หน้ามีอาการเติบโตมากขึ้นนะครับทั้งที่ตัวเองก็เก็บองศาอย่างดีแล้ว ยืดอกแล้วทำทุกๆอย่างอย่างเต็มที่แล้วครับแต่ว่ากล้ามเนื้ออกมันพัฒนาช้าหรือว่าไม่ยอมพัฒนาครับสาเหตุหลักๆเลยครับเนื่องจากว่าการยืนหรือว่าตัวของสรีระของคุณหรือว่าการเดินของคุณครับผมมันมีความผิดเพี้ยนครับเนื่องจากว่าคุณมีอาการ round shoulder คืออาการไหล่ห่อนะครับพอเรามีอาการไหล่ห่อปุ๊บถ้าเกิดว่ามองจากด้านข้างนะครับคือไหล่ของเรามันจะงุ้มไปด้านหน้านะครับเวลาที่เราออกแรงดันออกไปข้างหน้าใช่ไหมครับด้วยท่า bench press หรือว่าท่า incline press หรือว่าท่าใดก็ตามที่คุณฝึกกล้ามเนื้ออกครับผมแรงต้านส่วนใหญ่โดยหลักแล้วจะไปเข้าในส่วนของไหล่ส่วนหน้า มากกว่าที่จะเป็นอกครับถึงแม้ว่าเราจะพยายามยืดอกแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะพยายาม control แล้วก็ตาม แต่แรงต้านมันไปตกอยู่ที่ตัวของไหล่ส่วนหน้าอยู่ดีเนื่องจากว่าตัวของไหล่ส่วนหน้าของเรามันมีอาการหดสั้น มันทำให้แรงต้านเนี่ยครับมันเข้าไปที่ตัวของไหล่หน้าก่อน และแรงต้านไม่สามารถเดินทางมาที่ตัวของกล้ามเนื้ออกส่วนกลางของเราได้ทำให้การกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้ออกมันขาดประสิทธิภาพ นี่แหละครับคือเป็นเหตุผลหลักๆเลยครับว่าทำไม posture หรือว่าสรีระของเราครับผมมีผลโดยตรงต่อการเติบโตของกล้ามเนื้อของเราครับ และถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลังครับผมนะครับบางคนไม่มีความหนาของกล้ามเนื้อแผ่นหลัง เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะบีบแผ่นหลังได้เต็มที่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวของไหล่หน้าของคุณมันมีอาการงุ้มอกมันมีอาการตึงนะครับผมเวลาที่คุณออกแรงบีบหลัง คุณออกแรงบีบได้ไม่สุด พอคุณบีบได้ไม่สุด เนื่องจากว่ามันมีการตึงตัวของกล้ามเนื้อ anterior chain คือตัวของด้านหน้าของคุณเนี่ยครับผมตัวของกล้ามเนื้อส่วนหน้าของคุณนะครับมันทำให้คุณไม่สามารถบีบหลังได้ การเติบโตของกล้ามเนื้อหลัง มันก็เลยขาดประสิทธิภาพยังไงล่ะครับสาเหตุหลักๆเกิดขึ้นจากตัวของ posture ของคุณครับผมก็คือตัวของสรีระพื้นฐานคุณครับผมเกิดขึ้นในขณะที่เราเดินนะครับเวลาที่เราเดินครับผมนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วครับถ้าเกิดว่าคนเป็นคนรุ่นใหม่ หรือเป็นคนที่ติดโทรศัพท์นะครับมักจะมีสภาพที่เป็นแบบนี้ครับคือจะมีอาการคอยื่นนะครับไหล่ห่อเนื่องจากว่าตัวของมือของคุณเนี่ยนะครับมันจับโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา หรือในหลาย ๆ คนครับผมทำงานออฟฟิศครับนั่งอยู่หน้าจอคอมแต่อยู่ในท่าเขาเรียกว่า slouch posture คือจะมีอาการไหล่ห่อคองงุ้มไปด้านหน้านะครับ หลังโค้งนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม การทำแบบนี้ติดต่อกันเป็นวันเป็นเดือน เป็นปี มันเป็นการสอนร่างกายของคุณ ให้ตัวของร่างกายของคุณนะครับมันอยู่ในท่านี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวของกล้ามเนื้ออกของคุณมีอาการตึง ไหล่หน้าของคุณมีอาการตึง คอด้านหลังของคุณมีอาการตึงนะครับ และที่มันแย่ไปกว่านั้นคือ มันจะมีกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงตามมาด้วยครับ คือกล้ามเนื้อแผ่นหลังของคุณนะครับผมส่วนกลางเนี่ยครับ มันจะมีอาการอ่อนแรง ตัวของกล้ามเนื้อคอด้านหน้าของคุณมันมีอาการอ่อนแรงครับ มันเลยทำให้เวลาที่คุณไปฝึก weight training นะครับ คุณไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อในหลาย ๆ ชิ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่แย่กว่านั้นคือตัวของแกนกลางลำตัวของคุณ มันก็แย่ตามไปด้วยนั่นเองครับผม ไหน ๆ ผมก็พูดถึงเรื่องของ posture หรือว่าเรื่องของสรีระของการเดินของเรานะครับ ผมขอบ่นในสไตล์ของโค้ชแก่ ๆ ท่านหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เป็นคนรุ่นเก่านะครับผม โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูเรื่องของท่าทางในการเดินครับ คนรุ่นเก่านะครับมักจะเดินอย่างสง่างาม เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ต้องมาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์หรือว่าต้องใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แต่ในคนรุ่นใหม่นะครับผมหรือว่าคนรุ่นเก่าที่ใช้ชีวิตแบบสไตล์คนรุ่นใหม่คือใช้คอมพิวเตอร์เยอะ หรือว่าใช้ในส่วนของโทรศัพท์มือถือเยอะนะครับ มักจะมีท่าทางการเดินที่ผิดปกติครับหนึ่งเลยครับคือมีอาการหลังแอ่นนะครับผมสองนะครับคือมันมีอาการเท้าแปนะครับคือเท้าแบะออกแล้วเดินนะครับสามคือมีอาการหลังโค้งคอยื่นนะครับแล้วก็เดิน นะครับการทำแบบนี้ครับผมมันหนึ่งเลยครับคือคุณสูญเสียบุคลิกภาพที่ดีนะครับสองเลยครับคือมันทำให้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนของคุณนะครับผมมันอ่อนแรง3คือมันทำให้กล้ามเนื้อในหลายๆชิ้นคุณมันมีการตึงตัวครับและ4ครับเมื่อคุณไปออกกำลังกายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคนที่มีอาการไหล่ห่อนะครับโดยที่คุณไม่สามารถยกแขนได้นะครับท่า overhead press เป็นท่าที่คุณไม่ควรแตะต้องนะครับเพราะมันจะทำให้คุณปวดหลังทำให้คุณมีอาการบาดเจ็บอย่างไม่จำเป็นในตัวของไหล่ส่วนหน้านะครับและมันอาจจะทำให้คุณนะผมครับมีอาการบาดเจ็บแบบเรื้อรังในกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆด้วยเนื่องจากว่าพอเวลาคุณใช้กล้ามเนื้อมัดหลักไม่ได้กล้ามเนื้อมัดรองจะเข้ามาทำงานแทนที่และตัวของท่าทางในการยกที่มันหนักมากเกินไปครับมันทำให้ตัวของฟังก์ชันของกล้ามเนื้อของคุณนะครับมันพังทลายลงมันมีอาการบาดเจ็บแบบเป็น chain เป็นแบบเหมือนลูกโซ่ตามมาแบบเยอะแยะมากมายครับเกิดขึ้นจากการเดินหรือว่าการยืนของคุณเนี่ยแหละนะครับผมอันนี้คือบ่นให้ฟังเลยครับว่าคนส่วนใหญ่ที่มายิมนะครับเล่นเวทแล้วอย่างจริงจังแต่โฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้หลักๆเกิดขึ้นจากตัวของกล้ามเนื้อพื้นฐานที่มาจากการยืนของเขาหรือว่าจากการเดินของเขาที่มันไม่เหมาะสมนั่นเองครับผมครับและอีกอย่างนึงครับผมที่เป็นเรื่องที่อันตรายมากครับคือคนที่มีอาการหลังค่อมนะครับผมหรือมีอาการคอยื่นไปข้างหน้านะครับเวลาที่แบกบาร์ squat หรือว่าฝึกท่า squat ครับถ้าเกิดว่ามองจากด้านข้างครับคือเขาจะมีอาการหลังโค้งอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาที่เขา squat ปึ้งปึ้งขึ้นมานะครับผมตัวของเขาเนี่ยมันจะโค้งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ และเวลาที่จะต้องยืดอกทำให้หลังตรงครับผมกลายเป็นว่าเขาต้องแอนหลังช่วย เพื่อให้เขาเนี่ยนะครับสามารถ squat ได้นะครับมันกลายเป็นว่าไม่ว่าคุณจะ งอหลังหรือว่าคุณจะแอนหลังขึ้นมา หลังของคุณมันก็มีอาการปวดด้วยกันทั้งคู่ครับผมนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราดูข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
แต่ไม่ต้องตกใจนะครับว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าฉันเดินผิดท่าหรือว่ามีอาการ posture แบบผิดๆแปลกๆเนี่ยนะครับจะทำให้ฉันเนี่ยต้องติดอยู่ในร่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยไหมนะครับจริงๆแล้วคุณสามารถแก้ไขได้ครับผ่าน 4 เทคนิคดังต่อไปนี้ครับอย่างแรกเลยครับคือคุณจะต้องทำการประเมินตัวของ posture ของตัวคุณเองก่อน ผ่านการถ่ายวิดีโอ การยืน หรือว่าการเดินของคุณนั่นเองครับผมการที่เราทำการประเมินก่อนครับจะทำให้เรารู้ว่าจุดอ่อนที่เกิดขึ้นบนตัวของสรีระของร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างครับ เราเป็นคนที่ไหล่ห่อไหมเราเป็นคนที่หลังแอ่นไหมเราเป็นคนที่คอยื่นไปข้างหน้าไหมเราเป็นคนที่แบบว่าเดินแล้วบอกว่าตัวเอนไปด้านหลังไหมอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ในการประเมินได้เป็นอย่างแรกเลยครับวิธีการครับคือคุณให้เพื่อนของคุณหรือว่าคนที่บ้านของคุณครับผมถ่ายวิดีโอ ณขณะที่คุณเดินนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพทางด้านข้าง หรือว่าภาพทางด้านหน้าครับ แล้วทำการประเมินครับผมครับว่าคุณเนี่ยนะครับมีอาการคอยื่นมีอาการหลังห่อมีอาการหลังโค้ง มีอาการหลังแอ่นไหมนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเจอแบบนี้แล้วนะครับ ให้คุณนะครับไปหาวิธีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มาครับ จะทำให้คุณสามารถแก้ไขเรื่องของ posture ของคุณได้อย่างตรงจุดครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าคุณเนี่ยเดินผิดท่าอย่างไรนะครับ ก็ให้เอาวิดีโอนี้นะครับผมส่งไปให้ผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญทำการประเมินให้คุณก็ได้ครับว่าคุณเนี่ยนะครับผมมีความผิดเพี้ยนหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเดินนะครับในรูปแบบใดบ้าง มาในเทคนิคข้อที่ 2 ครับผมคือ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย weight ครับผมคุณควรต้องทำ activation drill ก่อนเสมอนะครับ activation drill ฟังดูเหมือนแบบเป็นเรื่องแบบ เอ้ย มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนหรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่เลยครับผม การทำ activation drill คือการฝึกท่า isolation ในกลุ่มกล้ามเนื้อที่เราโฟกัสได้ยากหรือว่าเราโฟกัสไม่เคยได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่สามารถกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อก้นได้ดี หรือว่าคุณไม่ค่อยสัมผัสเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อก้นได้ครับว่าก้นมันต้องรู้สึกอย่างไรนะครับ ให้คุณไปทำการ activate หรือว่าทำการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อก่อน ด้วยการใช้ยางยืด หรือว่าการใช้น้ำหนักเบาๆในการฝึกท่าหลักที่คุณจะใช้ครับ และให้คุณค่อยๆใช้สมาธิในการ control แล้วก็ทำการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อมัดหลักมัดนั้นครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณฝึกท่า hip thrust แล้วคุณไม่รู้สึกถึงกล้ามเนื้อก้นนะครับคำแนะนำของผมคือ คุณอาจจะทำท่า single leg hip thrust ก่อนแบบเบาๆ หรือว่าเป็นท่า single leg glute bridge ก่อนนะครับเป็นการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อก้นทีละข้างนะครับทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถสัมผัสตัวของแรงต้านที่เกิดขึ้นบนตัวของกล้ามเนื้อของคุณได้ครับหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ฝึกกล้ามเนื้ออกแล้วอกไม่ค่อยโดนนะครับผมคุณอาจจะใช้ท่าในการฝึกเช่นท่า single arm chest fly โดยการใช้ machine หรือว่าใช้ตัวของยางยืดในการฝึกการบีบตัวของกล้ามเนื้ออกนะครับผมทีละข้างก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือคุณสามารถใช้ตัวของ free weight ในการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อได้นะครับผมเช่นท่า chest press แต่ว่าใช้น้ำหนักเบาๆ และเน้นเรื่องของการ control ครับผมโฟกัสไปที่เรื่องของการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดหลักก่อนนะครับและทำการกระตุ้นแล้วก็ส่งเลือดนะครับไปเลี้ยงในส่วนของกล้ามเนื้อที่คุณจะใช้งานครับก็จะเป็น activation drill ที่เหมาะสมครับผมสำหรับการเตรียมกล้ามเนื้อของคุณเพื่อการฝึกจริงนั่นเองครับและมาในข้อที่ 3 ครับ เมื่อคุณทำการประเมินในเรื่องของ posture ของคุณเรียบร้อยแล้วครับว่าคุณมีความผิดเพี้ยนอะไรบ้างครับคอยื่นไหล่ห่อต่างๆนานาครับผมครับให้คุณฝึกที่จะเดินให้เป็นปกตินั่นเองครับผมผ่าน walking drill ต่างๆครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำตลอดทั้งวันทุกวันเป็นเดือนๆนะครับผมเพื่อปรับให้ร่างกายของคุณนะครับมันมีสรีระที่เป็นปกติครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยนะครับผมคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีภาวะ slouch posture คือมีอาการหลังแอ่นไหล่โค้งนะครับคอยื่นต่างๆนานาจากการที่คุณสอนร่างกายของคุณนั่นแหละและคุณสอนมันเป็นระยะเวลานานนะครับเป็นเดือนเป็นปีครับการที่เราจะกำจัด นิสัยเก่าๆ แย่ๆ เกี่ยวเรื่องของท่าทางของร่างกายของเราครับ โดยหลักแล้วเราใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนครับผมในการกำจัดชุดข้อมูลเก่าที่เราเคยใส่เข้าไปในสมองของเรา และตัวของกล้ามเนื้อของเราครับ และเราต้องใช้เวลาอย่างน้อยนะครับผม 21 วันนะครับในการที่จะสร้างชุดข้อมูลใหม่ให้กับตัวของกล้ามเนื้อของเรา ให้มันมีความคุ้นเคยและสามารถที่จะเดินได้ตามปกติในท่าทางที่สวยงามนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมเป็นคนที่มีท่าทางเดินที่แบบผิดๆอยู่แล้วนะครับ ให้คุณฝึกเดินในท่าทางปกตินะครับ ให้คุณบอกคนที่บ้านเพื่อนของคุณ เพื่อนที่ทำงานของคุณ หรือใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณครับ ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีท่าทางเดินที่แบบมีอาการไหล่ห่อหลังแอ่นต่างๆนานานู่นนี่นั่นครับผมนะครับให้ทักทันทีนะครับหรือให้เก็บตังค์คุณก็ได้นะครับผมว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในท่าทางที่ผิดนะครับเก็บตังค์ฉันเลย20 บาทอะไรเงี้ยนะครับผมคุณก็จะสามารถเดินได้อย่างถูกต้องนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำการฝึกการเดินของคุณครับผมบอกเลยว่าชาตินี้ทั้งชาติ คุณก็ไม่สามารถแก้ไขได้ดังนั้น เริ่มจากการฝึกเดินก่อนเป็นอย่างแรกเลยครับ ถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับ ประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทาน พลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดี นี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริง สนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ และมาในข้อที่ 4 ครับผมข้อสุดท้ายครับคือถ้าเกิดว่าคุณฝึกเดินแล้ว แล้วคุณยังเจอปัญหาอยู่ว่าแบบเฮ้ยการเดินของเราเนี่ยมันดูติดขัดนู่นนี่นั่นครับไม่แปลกครับเนื่องจากว่าตัวของกล้ามเนื้อของคุณครับผมมันมี mobility หรือว่ามีการเคลื่อนไหวที่ไม่ดีนั่นเองครับดังนั้นการ stretching กล้ามเนื้อที่ตึงตัวนะครับการทำ mobility คือการฝึกเคลื่อนไหวในกล้ามเนื้อมัดที่มีปัญหาครับผมจะช่วยทำให้การเดินของคุณนะครับมันมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสง่างามเพิ่มมากขึ้น และมันจะส่งผลถึงตัวของการฝึก weight training ของคุณ ที่ทำให้คุณสามารถฝึก weight ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เกิด mind muscle connection คือคุณจะสามารถโฟกัสตัวของกล้ามเนื้อของคุณได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับผมโดยที่คุณไม่ต้องกลัวอาการบาดเจ็บ หรือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีการเติบโตของกล้ามเนื้อที่ผิดปกตินั่นเองครับผมดังนั้นนะครับฝากตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอาการตึงตัว และคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออะไรนะครับผมถ้าหลังแอ่นไปแก้ที่ตัวของแกนกลางลำตัว ถ้าเกิดว่าไหล่ห่อนะครับผมไปแก้ที่ฟังก์ชันของกล้ามเนื้อหัวไหล่ของคุณนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณมีอาการคอยื่นนะครับให้ฝึกท่ากดคอหรือว่าฝึกตัวของแกนคอเป็นประจำในทุกๆวันครับผมความขยันนะครับถือเป็นส่วนสำคัญของการปรับ posture ครับเพราะถ้าเกิดคุณทำทำหยุดหยุดนะครับขี้เกียจทำครับคุณไม่สามารถที่จะปรับ posture หรือว่าไม่สามารถที่จะปรับสรีระของคุณได้ครับดังนั้นฝากไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วว่าคุณแบบเอ้ยคุณโฟกัสตัวของกล้ามเนื้อของคุณไม่ได้เนี่ยเกิดจากการที่คุณมีท่าเดินที่ผิดๆหรือมีท่ายืนที่ผิดๆนะครับผมคุณก็เพียงแค่แก้ไขท่าทางผิดๆเหล่านั้น แล้วคุณก็จะเจอเลยว่าการฝึก weight training ของคุณนะครับผมมันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นแบบอย่างที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเลยนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมนำเสนอในทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ